ทำไมไม่เจอคำว่า pay later สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการขอเครดิตเงินคืนจาก Vietjet Air นะครับ หลังจากที่เราครับเคยทำคลิปเรื่องการขอวงเงิน Credit Shell นะสามารถไปย้อนหลังดูได้ครับ และกระแสตอบรับของเพื่อนๆเนี่ยมีการมาคอมเมนต์และสอบถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องอัปเดตของการขอเงินคืน Credit Shell ของ Vietjet Air นะครับอ่ะไปรับชมกันได้เลยครับ ครับเพื่อนๆก็เข้ามาสอบถามว่า เอ้ยทำไมไม่เจอคำว่า pay later อ่ะผมก็เลยเข้าไปตรวจสอบข้อมูลให้นะครับว่าตอนนี้คำว่า pay later มันไม่มีแล้ว มันจะใช้คำว่า hold ticket หรือเขียนคำว่าจ่ายทีหลัง อ่ะเราขึ้นทุกคนดูนะ วงกลมให้ทุกคนดูนะครับ จากคำนี้นะ หลายๆคนมีการเขาเรียกว่า hold ticket แล้วเนี่ย ทุกคนจะได้รับข้อมูลการสำรองที่นั่งเนี่ยไปทางอีเมลเนาะ แล้วจะบอกว่าสถานะเนี่ย hold สิ่งที่เราต้องทำคือเขาจะบอกเวลานะ เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้ดูนะ ว่าเราต้องจ่ายเงินภายใน 6 ชั่วโมงนะ อ่ะ เคสนี้ครับ เราจองไปเราต้องจ่ายภายใน 6 ชั่วโมง ถ้าเราไม่จ่ายเนี่ย ticket นี้ถือว่าจะหลุด แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ credit shell ทำไงครับ ก็คือเดี๋ยวเราขึ้นแบบฟอร์ม credit shell ทุกคนดูนะ อ่ะ อันนี้คือแบบฟอร์มการขอใช้วงเงิน credit shell เนาะ เป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ ก็อ่านตามข้อมูลนี้เลย เสร็จปุ๊บเราก็กรอกเนี่ย booking number เดิม ชื่อผู้โดยสารที่เดินทางเดิม booking number ใหม่คืออะไร แล้วเราก็ใส่อีเมลส่วนตัวเราเข้าไปนะครับ ระบุเบอร์โทรศัพท์ เสร็จปุ๊บเราก็กรอกกด accept แล้วก็ส่งแค่นั้นเองเนาะ นี่เป็นขั้นตอนในการขอใช้วงเงิน credit shell นะครับ
อ่ะหลังจากที่เราทำเรื่อง credit shell ทุกคนดูนะครับ เพื่อนๆมักจะถามผมว่า แล้วถ้าวงเงิน credit shell ไม่พอแล้วเราต้องจ่ายเงินผลต่างทำยังไงครับ มันมี 2 วิธีเนาะ คือผลต่างเนี่ยสามารถไปจ่ายก่อนเดินทาง เราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์สนามบินได้ หรือเราจะยกหูไปที่ call center ก็ได้ แต่ว่ามันเป็นวิธีที่โทรติดยากนะ เพื่อนๆหลายคนค่อนข้างที่จะแบบว่าบอกว่าไม่สามารถติดต่อได้เลยอะไรเงี้ย ดังนั้นถ้าใครมีเวลาและอยู่ใกล้สนามบินแนะนำเลยครับ วิ่งไปจ่ายที่เคาน์เตอร์สนามบินเลย ก่อนมาเดินทางอันนี้ชัวร์สุด เพราะถ้าตั๋วมันไม่ยืนยันว่า confirm การเดินทางแปลว่าตั๋วใบนี้มันยังใช้งานไม่ได้นะเพื่อนๆต้องระวังไว้ดีๆนะครับ
อ่ะเพื่อนๆหลังจากดูคลิปครับ น่าจะไม่ยากเลยเนาะถ้าเพื่อนๆดูแล้วยังสงสัยครับ สามารถคอมเมนต์มาได้ในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์คอนเทนต์นี้นะครับ แล้วกด Subscribe ครับ ให้ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย